มาถึงน้องชายคนต่อไปที่มีใจรักในเพลงลูกทุ่งมาก น้องเขาบอกว่าเวลาได้ร้องเพลงทีไรจิตใจก็มีความสุขค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องตาโตอายุ 11 ปีมาจากจังหวัดนครพนมครับ
ตอนนี้อาศัยอยู่กับคุณย่า ปู่และก็น้องครับ คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันครับ คุณพ่อผมบวชเป็นพระแม่ผมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับ นานๆที่ผมก็ได้เจอพ่อแม่ในช่วงเทศกาลครับ ที่ผมชอบร้องเพลงเพราะว่าผมร้องเพลงแล้วมีความสุขครับ เพลงลูกทุ่งเป็นความฝันของผมผมอยากเป็นนักร้องศิลปินครับ
ทำไมถึงมาประกวดครับ
เพราะว่าอยากมาหาประสบการณ์แล้วก็ เห็นหมู่มาก็เลยอยากมาแล้วก็อยากมาเจอครูสลานำครับ
เพื่อนคือใครลูก
เอิร์ธครับ
เอิร์ธคนที่
วาดรูปมาฝากท่านคณะกรรมการนะครับ
อ๋อ ที่มีผ้าพันคอเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็วาดรูปมาฝากกรรมการ
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจสาว นับปีผ่านไป ไม่มีข่าว จากแม่สาวเมืองเพชรโสภีน
มาป้าบ โอ้โห
ดามโอ้ เอ้ย อันนี้สวยนะ
สวยเลยอ่ะ แหวบ
น่ารักอ่ะ
โอ้โห
ผมเห็นหมู่มาออกรายการไมค์ทองคำเด็กผมก็อยากมาครับ และผมก็อยากเจอครูสลานำครับ ที่ผมอยากมาเจอครูสลาเพราะว่าผมมักครูสลาและมื้อนี้ผมก็ใส่ผ้าพันคอมาคือครูสลานำครับ ชาวนครพนมเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับ ขอให้ผมได้3,000จากท่านคณะกรรมการนำเด้อครับ
และเตรียมตัวมาดีไหมลูก
ดีครับ
สอบมาจากเพลง
เพลงเดียวนี่แหละครับ
เพลงเดียว <laughs> เพลงอย่างลูก
แต๋วจ๋าครับ
เพลงแต๋วจ๋าทำให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
แต้วจ้า
อ่า
เฮ้ย
เห็นใจเถิดนะแต้วของพี่ พี่หลงรักแต้วมานานทุกวันคิดถึงคนดีแต้วไม่ปราณีพี่บาง
โอ้โ
เด็กคนนี้ไม่
หรือไ
หเด็กคนนี้
ธรรมดา
ร
ร้องแปลกเลยเว้ย
แต้วเอ๋ย ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล เดี๋ยวนี้แต้วจากไปไกลทิ้งพี่ให้โศกอะไรแต้วไปอยู่ไหนไม่บอกพี่เลย พี่หลงรักแต้วมานานเห็นใจพี่เธอตะวันอย่าทรมานด้วยการเฉยเมยกลับมาเถอะนะที่รักอย่าช้านักสิสามเชยแต้วเอ่ยเห็นใจหน่อยส
โอ้โห
ดีมากเลยนะ
ิ แต้วจ้า กลับคืนบ้านนาเถอะนะควันพี่ แต้วผิดพี่ให้อภัยถึงใครเขาไม่ปราณีกับเธอคนดีพี่ยังต้องการ
ไม่ธรรมดาไอ้หนูน้อยนะ
ร้องเท่ดีอ่ะ
พี่หลงรักแต้วมานานเห็นใจพี่เธอตะวันอย่าทรมานด้วยการเฉยเมย กลับมาเถอะนะที่รัก
พลังเนาะ
อย่าช้านักสิสามเชยแต้วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ
ชอบมากเลย
แต้วจ้า กลับคืนบ้านนาเถอะนะควันพี่ แต้วผิดพี่ให้อภัยถึงใครเขาไม่ปราณีกับเธอคนดีพี่ยังต้องการ
นี่
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยลูก
นี่ผมต้องเพิ่มดาวเลยนะเนี่ย
พี่มีดาวพอไหมล่ะ
นี่ไม่พอเลยนี่
ไม่พอมายืมจากผมไปอีกก็ได้
แม่กระดาษมันสั้นมันจริงโน้ตกาให้ดาวถึงนี่เลยก็นี่ กระดาษมันแค่นี้
<laughs> เชิญพี่สุครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เออ อยากบอกว่าตาโตมีครบมากนะลูก
ครับ
เอาแค่เอาทรงคนก่อนนะ เขาก็เท่มากเลยแล้วหล่อมากลูก และหนูการพูดจาทุกอย่างหนูไม่เตรียมเลยแม้แต่อย่างเดียวไม่เตรียมมาจากบ้านเลยมาตอบเอาหน้างานอย่างเดียวครูถามอะไรหนูก็ตอบตรงประเด็นจึ๊บจึ๊บจึ๊บ มิหนำซ้ำ
ต้องเน้น
<laughs> ยังร้องเพลงเก่งมาก ร้องเพลงก็เก่งเก็บรายละเอียดได้อย่างกับผู้ใหญ่เนี่ยวันนี้มีแค่นิดเดียวนะที่อยากให้ปรับ ในขณะที่ร้องมันมีเป็นไผ่ลู่ลมนิดหน่อยลูก เล็กๆนะ ไม่เยอะนะลูกแต่อย่านอกนั้นสมบูรณ์แบบแค่หาประสบการณ์แล้วก็รอเวลาเท่านั้นดูแลตัวเองให้ดีลูกเล่นกีฬาแล้วก็ฝึกร้องเพลงเยอะๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ฟังทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ร้องแต๋วจ๋ามาเยอะแล้วกับไมค์เด็กไมค์ผู้ใหญ่
สุด
เราร้องได้แปลกมากมันแปลกไปในทางที่ดี ก็แปลกนะคนถ้ามีผ้าพันคอเนี่ยจะร้องเพลงเพราะ
ส่วนใหญ่จะร้องเพลงเพราะครับ
<laughs> ไม่มีขัดไม่ขัด
น้องตาโต
ครับ
วันนี้ทุกอย่างน่าพอใจมากนะลูก หนึ่งก็คือเสียงดีสองหนูมีลูกคอพิเศษ แต่ที่ชอบมากๆแล้วก็ห้ามไปเปลี่ยนวิธีนะก็คือการออกเสียงลูกใส่เต็มไม่ปรุงไม่แต่งเป็นธรรมชาติมากกล้าใส่ความเป็นตัวของตัวเองไป นี่คือเรื่องที่ดีในวันนี้ลูกถ้าจะมีการพัฒนาต่อนะครูอยากให้ฝึกลูกเอื้อน ยังมีจุดที่หนูทำไม่ได้อยู่แต่ทุกอย่างมันมาครบแล้ว เก่งมากนะลูกนะ ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
โถลูกเอ้ยแม่เอาฮาตรงนี้นี่เอง
เป็นไงบ้างลูกวันนี้บอกคุณย่าหน่อยเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น
ได้กี่ผ่าน
3 ผ่าน
ดีใจไหม
ดีใจครับ
แล้วคุณย่าล่ะเป็นไงครับวันนี้
ดีใจค่ะ
ดีใจกันทั้งคุณย่าคุณหลานเลยนะคะน้องตาโตก็เสียงดีร้องเก่งขนาดนี้ก็เลยได้รับคำชมจากคณะกรรมการอย่างเต็มที่ได้3ผ่านกลับบ้านไปเลยค่ะ
ทำไมถึงมาประกวดโลก
ก็หนูอยากเข้าไปรอบลึกๆค่ะแล้วก็ หาเงินมาช่วยแม่ไปซื้อของให้ตาค่ะ
หมายถึงว่าหาเงินไปช่วยแม่ไปซื้อของให้ตา ตาเป็นอะไรลูก
ตานอนป่วยติดเตียงค่ะ ตอนนี้คุณตานอนป่วยติดเตียงค่ะตั้งแต่ล้มก็ เดินไม่ได้แล้วก็พูดไม่ได้ค่ะเพราะว่าไปเจาะคอ
ดูแลคุณตาไงบ้างลูก ที่หนูดูแลอยู่
หนูช่วยเช็ดเสลดแล้วก็ช่วยเช็ดตัวค่ะ
เห็นบอกว่ามีบางครั้งก็ร้องเพลงให้คุณตาฟังด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมลูก
ใช่
จำได้ไหม พอร้องแล้วคุณตาเป็นไงบ้างครับ
ตาน้ำตาไหล
โอ้คุณตาน้ำตาไหลเลยเนาะ